โอเค พร้อมแล้วฮะตอนนี้พร้อมแล้วนะในห้องผู้แข่งขันทั้งหมดพร้อมแล้วนะครับ ผมจะไม่ถามว่าทุกคนว่าพร้อมหรือยังนะฮะเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของทุกคนนะฮะเป็นหน้าที่ของคนแข่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าทางด้านของยัดทิ่มแทงแล้วก็ ไอ้แป๊ะไหหลำนะฮะใครที่จะเป็นแชมป์ของ E-lympic Games 2014 Rainy Cup ของเรานะฮะ
Round.
มาฮะคนแรกของทางด้านของไอ้แป้ไหหลำนะฮะ ลูเมนเอ็มเพลสนะฮะคอนนั่นเองจีซิสเตอร์ฮะมาแล้วทางด้านของฝั่งของยัดทิมแทงปล่อยตัวท็อปออกมาพญาเก ไปฮะคอนไล่ฮะ อาชีพที่ขี้งอนที่สุดนะฮะลงมากากโอเคาน์เตอร์ แล้วก็มีดิสออกมาเลยแล้วแต่มาลงกลาง ulti ฮะสวนกัน damage ไม่ขึ้นแต่ไปลงที่พญาเกไอ้ข้างหน้ามันบอ โอ้ย ผมดูแทบไม่ทัน เป็นทางด้านของจีซิเตอร์นะที่เล่นลูเมนเอ็มเพลสนะฮะหรือว่าคอนนะฮะเก็บพญาเกไปได้ฮะ ulti สวนกันเมื่อกี้ damage ไม่ขึ้นรู้ตัวอีกทีเนี่ยคอนจะไปลงหลุมฮะ มาฮะเอเลเมนทัลฮะ เรียกอีฟีดออกมาแล้วก็พุ่งเข้ามาในระยะของคอนอีกแล้ว ครึ่งหลอดฮะ ทำเล่นไหม ผมเรียกชื่อ skill ไม่ถูกแต่ว่ามันรุนแรงเหลือเกินฮะ ถึงตัวแบบนี้ หมดนะฮะโอ้ติดโล่เอ้าโดนอีกต่างหาก อีฟีดหมดเวลาไปเลยฮะไวเลยครับเกมแรกฮะ 2-0 แล้วฮะ จากผลงานของทางด้านของ จีซิสเตอร์นะฮะลูเมนเอ็มเพลสนะฮะจากทางด้านของไอแป๊ะไหหลำนะฮะ ดูว่าจะเก็บได้หมดเอาอะไร วืดอะไรขึ้นมาฮะ เจอทางด้านของลีเบลิสนะฮะเดดอาคาเน่ฮะมีหลายชื่อเกมนี้ผมจำไม่ถูกงงไปหมดนะฮะ หรือเคียวนั่นเอง รอ เคียวมายืนรอข้างล่างจะเอาลงแต่เขาพุ่งหนีกลางอากาศได้แล้วก็พุ่งใส่ เปิด buff ฮะเมื่อกี้เป็นการเปิด buff ฮะ เนี่ยการพุ่งของ คอนเนี่ยมาจากการใช้ skill นะได้เก็บ buff ให้เยอะขึ้นแล้วสามารถ dash ได้สุดฉากเลยนะฮะจะหนีก็ได้จะไล่ก็ได้ฮะทำได้ทุกอย่าง ดูสิฮะหนีกันดื้อๆเลย โอ้เวลเวทลงมาแรงครับแรงครับ อีกที ไปฮะ ตีมาเป็น 2-1 เอาหน่อยเอาหน่อย ทางด้านหอยแป๊ะไหหลำเหลืออีก2คนนะฮะเดมอนิเชอร์ที่เราเห็นกันไปก็ไม่ธรรมดานะและยังมีเต๋าลอยอยู่อีก1ตัวนะครับ ต้องดูว่าทางด้านของวีนัสเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ไม่เข้าฮะ ไม่เข้าเดมอนก็ไม่มาฮะ เป็นเหตุผลเดียวที่เราต้องไปโรงพยาบาลนะฮะเพราะว่าโรงพยาบาลไม่มาหาเรานะฮะ โดน skill หนืดครับแล้วก็ลงติด stun ครับเข้าถึงตัวครับรอจับทุ่มอ๋อไม่จับฮะไหนๆได้เปรียบก็แปลงร่างแล้ว ulti ใส่เลยดีกว่า เกมแรกฮะเกมแรกครับกดไปฮะทางด้านของไอ้แป๊ะไหหลำครับเก็บไป1-0ครับ มาดูเกม2กันครับ คอนน่าจะปรับ skill หน่อยนะฮะปรับยังไงฮะปรับให้แรงกว่านี้หรือเปล่า <laughs> ต้องบอกอย่างที่ผมบอกว่าคอนเนี่ยถ้าให้เทียบเนี่ยมันคือ Berserker เวอร์ชันผู้หญิงเลยนะฮะ โหดครับโหดครับแรงครับเร็วแรง เร็วแรงทีฮะ
Round fight!
ครับผมตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะการแข่งนะฮะเกมที่2ครับ ลงมาคนแรกเหมือนเดิมครับสำหรับลูเมนเอ็มเพสนะฮะ เปิด buff ทุกอย่างเลยฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมาเจอกับวีนัสอีกแล้วครับเพิ่งเจอกันมาเมื่อสักครู่เกมที่แล้ว ถึงตัวก่อนนะกดไปหน่อยนึง เลือดแทบไม่ลดเลยฮะจีซิสเตอร์นะหรือว่าคอร์นี่แทบไม่ลดเลย โอ้ยโดน slow ฮะ ปกติท่านนั้นจะวิ่งเร็วมากผมก็นึกว่าเครื่องผมเป็นอะไรหรือเปล่า ปังเข้าไปฮะ โอ้นี่เมื่อกี้นี่ปลานี่กะให้เด้งหล่นบ่อนะฮะแสบมาก ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยหลายคนชอบมองว่าการแข่งขันเนี่ยฉากของ Tomb of Colossus เนี่ยหรือว่ารีเลย์เนี่ยการโยนลงบ่อผิดกฎไหมเอาเปรียบหรือเปล่าบางครั้งนะฮะแพ้ชนะมันไม่ได้อยู่ที่ HP ครับมันอยู่ที่ step หากเรารู้ว่าสู้ไม่ได้เราเอาเขาลงบ่อได้เราก็ชนะปะล่ะ นะอย่างที่ผมบอกอันดับ2อันดับ3คนไม่จำนะคนจำแต่คนชนะดังนั้นเนี่ยยังไงก็ได้ครับ e-sport ไม่แคร์เคาน์เตอร์เข้ามาแต่โดนค้อนเกี่ยวไปครับ 4,000 ไปไหนละ ulti ครับไม่ใช่เขาเป็นมูนคัตเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อันแน่รู้ทันนะฮะ ตั้งการแต่ว่าเนี่ยบอกเลยว่าท่าซ้ำของคอนนี่มันแรงจริงๆ ฉาแล้วพุ่งลงมาไม่โดนหลังเปิดหรือเปล่า ยังไงดีไม่มีอะไรเสียลองอันติไปก่อนโดนสวนครับหน้าแตกฮะ ดอกนี้
Round.
จะบอกว่าใครเล่นก็เก่งนี่ผมเถียงเลยนะฮะเมื่อก่อนเบดมาร์เทพๆเนี่ยผมเล่นก็ไม่ได้นะฮะ เล่น Ranger ก็ไม่รอดนะฮะ <laughs> พยายามหนีไปสายไหนๆก็แล้วนะฮะ มาครับคนสุดท้ายของทีม ยัดทิมแทงฮะ เอเลเมนเท่าจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย โดนไล่ครับคอมเมก โอ้โห โอ้โห เอาวะเอาเว้ยไล่เว้ย เอาเว้ยหน่อยเอาหน่อยไม่เอาเกมศูนย์เอาหน่อย โอ้ยไม่ไหวครับ ยอมครับนะ ก็เป็นนะเป็นทางด้านของไอ้แป้ไหหลำนะ 2-0 และเกมที่2เป็นเกมศูนย์ด้วยนะฮะ 3-0 เลยก็สรุปดังนี้นะครับสำหรับแชมป์เกม C9 ของเรานะครับที่1ได้แก่ไอ้แป้ไหหลำนะครับที่2ยัดทิมแทงนะครับแล้วก็ที่3เป็นทางด้านของ Eternity Dream นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ทีมด้วย